สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนรวม สี่ทรงผมในคนเดียวกันค่ะ ปะ มันจะทำยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นนะคะให้กดเป็นเมนูกดบอยค่ะ กดกากบาทนะคะ แล้วก็กดจับมือผู้หญิงคนนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็กดร่างโคลนออกมานะคะ แล้วเราก็จะทำยังไงก็ได้ให้คุยกับผู้หญิงคนนี้ได้เนาะ จึ๊บ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนเสื้อให้ผู้หญิงคนนี้ใหม่นะคะ เป็นอ่าชุดนักเรียนแล้วกัน กดเมนูแล้วก็กดเกิร์ลใหม่ค่ะ ทีนี้เราก็ไปตีซีเขานะคะ เราก็กดอุ้มเขาค่ะ แล้วก็ให้ตัวบอยเนี่ยอุ้มต่อนะ นี่มันก็จะกลายเป็นท่าทีโพสเหมือนเดิมเลย ขั้นตอนแรกทำเหมือนคลิปนั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ เราก็ไปเปลี่ยนทรงผมค่ะ เราจะเอาเป็นทรงผมนี้นะทุกคน เสร็จแล้วก็เป็นชุดนี้เหมือนเดิมค่ะ นี่ มันก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรวมสองทรงผม ทีนี้เราก็จะวับไปเป็นตัวผู้ชายต่อนะคะ แล้วเราก็จับมือ แล้วก็เอาร่างโคลนออกมาค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้คุยกับผู้หญิงคนนี้ได้นะทุกคน โอเค เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นชุดนักเรียน แล้วก็เป็นร่างเกิร์ลค่ะ อุ้ย เราต้องตีสีก่อนนะทุกคน นี่ก็จะได้เป็นท่าทีโพสเหมือนเดิมเลย เราก็วางเขานะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนทรงผม อืม เราจะเอาเป็นทรงผมอันนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นลองลองชุดนี้ทุกคน นี่ อุ้ยน่ารัก เสร็จแล้วก็ว่าเป็นชุดแต่งงานเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยทุกคน อุ้ย ผิดคน ได้แล้ว เราก็จะเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนเหมือนเดิมนะคะ เอาแล้วเปลี่ยนถูกคนไหม เปลี่ยนผิดคน เปลี่ยนคนนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปตีสีเขาเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็ได้เป็นท่าทีโพสเหมือนเดิมเลยทุกคน ปล่อยคนนี้นะคะ แล้วก็ไปหาทรงผมที่ตัวเองต้องการค่ะ เราจะเอาเป็นทรงผมทรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนได้เลย นี่ เสร็จแล้วทุกคน เรารวมได้สี่ทรงผมแล้วนะคะ ที่จริงจะทำได้กี่ทรงผมก็ได้แหละ แต่ว่าทำวิธีซ้ำๆไปนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย ก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามันก็จะเป็นทรงผมเดิมนะคะ ก็จะไม่เปลี่ยนเลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย